แต้มนะครับก็ถามว่าเห็นความเคลื่อนไหว มาตลอดอาจจะได้เปรียบมากคนอื่นตรงที่ว่าเราได้เห็นน้องอยู่ก่อนหน้านี้แล้วก็ทำให้ได้พิจารณาเป็นพิเศษ แต่คนอื่นไม่ต้องเสียใจนะครับบางบางท่านนะครับมาปีนี้ปีแรกจะทำให้พ่อเชื่อใจได้เนี่ยยังคงยังไม่ได้เรามาปีหน้าอาจจะเหมือนสแตมได้เราได้มีเวลาที่กลับไปดูเขามากขึ้นวันนี้พ่อทวนเห็นน้องเพียงแค่สามวันก็ไม่สามารถตัดสินใจใครได้ดังนั้นขอเวลาพ่อ มากกว่าสามวันเช่นสแตมครับหนึ่งปีที่ผ่านมา
อ่า
อ่า
พ่อค่ะแล้วล่าสุดเนี่ยดราม่าสดๆร้อนๆเลย
เรื่อง
เรื่องมงกุฎ
ทำไมครับ
ว่ามงกุฎของเราเหมือนเวข้างบ้านเหลือเกินทำไมแบบเราไป่ก๊อปมงข้างบ้านมาหรือเปล่า
เอ อ ทำไมทำไมต้องคิดเหมือนเวข้างบ้านถ้าใครติดตามเรื่องมงกุฎนะครับ
ค่ะ
พี่ทวนนำมงกุฎมาไอเดียการสร้างมงกุฎมาจากเอ่อเครื่องประดับหัวศีรษะของเทวรูปครับ
ค่ะ
เทวรูปของที่พบในโบราณสถานอายุเป็นพันๆปีเกือบ สองพัน ปีนะครับเป็นศิลปะเขมรนะครับแล้วก็มงกุฎนี้เคยเป็นเครื่องประดับในมิสแกรนด์ลพบุรีปี สองพันสิบแปด ด้วย
ค่ะ
ในรอบชุดประจำชาติดังนั้นแรงบันดาลใจไม่ได้มาจากเวข้างบ้านแต่แรงบันดาลใจมาจากเทวรูปโบราณของลพบุรีดังนั้นก็ขอให้เปลี่ยนความคิดก่อนหน้านี้คิดแบบนั้นไม่เป็นไรแต่ตอนนี้ทราบความจริงแล้วเปลี่ยนความคิดได้ครับ
ค่ะมาทางฝั่งน้องหญิงบ้างเป็นไงบ้างสำหรับวันนี้รอบตอบคำถามสามคนเห็นร้องไห้กันหนักมากหลังเวทียังไงลูก
อย่างที่บอกเลยค่ะ
น่าเล่าหน่อย
จริงๆ หนูไม่ได้ช็อตไมค์ค่ะ หนูแค่คิดนานค่ะ
อ่า
ก็สำหรับเวทีแรกหนูเข้า top สามได้สำหรับหนูภูมิใจแล้วค่ะ แล้วก็แน่นอนค่ะ หนูไปต่อค่ะ สู้ต่อค่ะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะน้องหญิง
สิบเจ็ดปี
แล้วมี plan จะไปจังหวัดไหนต่อเอ่ย
ตอนนี้ยังไม่แน่ใจเลยค่ะ แต่ไปต่อแน่นอนค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
กะว่าจะดองเอาไว้สักสามปีอายุอายุยี่สิบเมื่อไหร่อ่ะยี่สิบยี่สิบเอ็ดเมื่อไหร่อ่ะอ่ะมามงลพบุรีอีกรอบมาอ่ะ
ถ้าสมมุติว่าพ่อทวนบอกว่า ไม่ให้ไปไปประกวดต่อจังหวัดไหนอีกแล้วปีหน้ามามงลพบุรีหนูจะทำได้ไหม
ทำได้
เออมงล็อกมงเลยนะ ไม่จริงๆจริงๆนะในพูดในฐานะ PD นะครับน้องมีศักยภาพถามว่าถ้าน้องไปมงที่อื่นเสียดายไหมเสียดายแต่ถามว่าน้องต้องไปต่ออาจจะมีจังหวัดที่เหมาะสมกับน้องแล้วก็มีจังหวัดที่อื่นๆที่เห็นความสำคัญของน้องในปีนี้นะครับแต่ด้วยอายุน้องแล้วพี่ทนคิดว่าถ้าหากไม่รีบร้อนอะไรนะครับน้องจะเป็นดาวจรัสแสงของวงการมิสแกรนด์ในอนาคตแน่นอน
ฝั่งสแตมมาค่ะปีที่แล้วเป็นรองหนึ่งมิสแกรนด์ลพบุรีปีสองพันยี่สิบเอ็ดแต่
เออ ครับ
ค่ะ
ปีเนี้ย ยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสองนะปีแล้วยี่สิบสอง
ปีที่
ยี่สิบ
ใช่ไหม
แล้วยี่สิบสอง
สอง
โอเคขอโทษทีค่ะ ปีนี้สองพันยี่สิบสาม
ค่ะ
จากรองมาครองมงความรู้สึกจากวันนั้นจนถึงวันนี้มันต่างกันยังไงบ้างคะ
ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าความรู้สึกต่างกันมากค่ะ เพราะว่าปีนี้มีความพยายามมาก เพราะว่าตั้งใจจะมงลพบุรีเท่านั้นค่ะ และสแตมก็ลงที่เดียวนะคะ ก็คือลพบุรีบ้านเราค่ะ และเตรียมเลยนะคะ เวใหญ่เจอแน่ค่ะ เด็กคนนี้ ฝากถึงพี่ณวัฒน์นะคะ เอลยี่สิบสองจะครองมงทองค่ะ
อ่ ในเรื่องของคุณมงขออนุญาตพูดนิดนึงนะครับ บริบทของแต่ละเวทีแต่ละจังหวัดอาจจะไม่เหมือนกัน ถามว่าเราตกรอบจนชินแล้ว ถ้าหากเราใฝ่ฝันจะขึ้นเข้ารอบได้มันคงเป็นเรื่องยากสำหรับเรา ผ่านมา แปด ปียังตกรอบทุกปี ดังนั้นมิสแกรนด์ลพบุรีขอเปลี่ยนเข็มในการหานางงามประจำจังหวัดนะครับ จากการที่หาเพื่อสู้มงใหญ่ได้มงใหญ่มงนู้นมงนี้ วันนี้นะครับเราหาคนเข้าครอบครัวครับ เพราะมันจะยาวนานและคงทนกับคำว่ามิสแกรนด์และครอบครัวมิสแกรนด์ครอบครัวทวนทองบุรีไปอีกนานเลยครับ ดังนั้นวันนี้ยืนยันว่าสิ่งที่เลือกนอกเหนือจากความสวย นอกเหนือจากโอกาสแข่งขันแล้ว เราเลือกคนที่มาทำงานร่วมกับเรา เราเลือกคนที่สามารถซับเหงื่อให้เราได้ แบ่งกันทาน แบ่งกันมีความสุขได้ในอนาคตครับ
ฝั่งลูกสาวบ้างน้องฝ้ายเห็นบอกว่าเวทีนี้เป็นเวทีแรกเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ่ยทำไมถึงแบบไปอยู่ไหนมาทำไมถึงเพิ่งมาประกวดมิสแกรนด์สวยขนาดนี้
คือหนูไม่มีโอกาสที่แบบรู้จักใครในเวนี้เลย แล้วหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะเข้ามายังไง หนูใจหนูอยากมาประกวดค่ะ แล้วก็พอมีโอกาสได้เข้ามาหนูก็เลยเต็มที่ฝึกซ้อมเพื่อที่จะได้มา แล้วก็เป็นเวทีแรกที่ได้มาลองศักยภาพ แล้วก็ดีใจมากเพราะว่าเกินกว่าที่คาดคิดไว้เยอะเลยค่ะ
แล้วคิดเห็นยังไงที่คนเขาบอกว่าหน้าเราเนี่ยหวานหยดย้อยคือไม่ได้เหมาะหรอกสำหรับเวทีแกรนด์เรามาผิดเวทีหรือเปล่า
ช่างแต่งหน้าเก่ง
อ่าใช่
พ่อตอบแทนแล้วเหรอพ่อ
ครับ
<laughs> หนูว่าหนูไม่ได้มาผิดเวที เพราะว่าหวานๆแบบเนี้ยจริง ๆ แล้วจริตหนูแกลนนะคะ จริตหนูแกลนมาก
คุณริต้าว่าไปนะครับ ทั้งซ้ายและขวาเนี่ยคือใหม่เวทีแรกทั้งคู่เลย
ใหม่จริงๆค่ะ
น้องหญิงใครจะไปเชื่อเรียนอยู่ม ห้า
ค่ะ
นะครับ ไม่รู้ว่าเขาว่าเด็กที่ใครหมดหรือยังก็ไม่รู้ แต่วันนี้ก็มาเกือบปาดมงนะครับ แล้วส่วนน้องฝ้ายนะก็รู้ดีว่าเป็นเวทีแรกๆของเธอ
นะคะ
แล้ววันนี้เธอก็พิสูจน์แล้วว่าประสบการณ์ไม่ใช่สิ่งสำคัญมันขึ้นอยู่ความมุ่งมั่นและตั้งใจนะครับ น้องสองคนตั้งใจมากก็หวังว่าเวทีอื่นๆ จังหวัดอื่นๆนั้นจะอ้าแขนรับน้องทั้งสองคนครับ
สุดท้ายนี้อยากให้สแตมมาค่ะขอกำลังใจจากแฟนๆหน่อยก่อนที่จะแบบไปเจอกันในรอบแบบแกรนด์ใหญ่
ค่ะก็ฝากติดตามนะคะ สแตมทานตะวันจิตตรีรักษ์ด้วยนะคะ นอกจากจะหน้าเหมือนลิงแล้วความสามารถไม่แพ้ลิงเลยค่ะ
อ่า
ค่ะก็ฝากติดตามนะคะ Facebook นะคะทานตะวันจิตตรีรักษ์ภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็ ไอ จี นะคะ สแตม underscore ทานตะวันค่ะ แล้วก็ TikTok นะคะทานตะวัน underscore จิตตรีรักษ์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ